มีลูกค้าถามมาว่ามีงบอยู่ 150,000 บาท และอยากจะได้เครื่องมือช่างคุณภาพมาเปิดอู่ต้องซื้ออะไรบ้างครับ
ก็เซตแรกเลยครับที่ผมแนะนำเลยก็คือตู้ Hazet 220 ชิ้น เพราะในนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่ตู้นะครับ แต่ยังมาพร้อมกับเครื่องมือแบบครบๆเลยทีเดียว ราคาเพียง 82,000 บาท และอย่างที่2นะครับนั่นคือประแจปอนจาก Blue Point นั่นเองที่สามารถขันได้ตั้งแต่ 40 ถึง 200 นิวตันเมตร ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมแนะนำเลยเพราะว่าสามารถช่วยให้คุณขันเนี่ยได้ตามสเปคโรงงานนะครับ ราคา 10,000 บาทถ้วนนะครับ อย่างที่ 3 นะครับ จะบอกอยู่ในชื่อเลย นั่นก็คือ Milwaukee Automotive Set เพราะในเซตนี้จะมาพร้อมกับเครื่องมือที่พร้อมสำหรับสายรถเลย จะมีทั้ง Impact Wrench Impact Socket ที่ปั๊มลม กระเป๋าใส่ แล้วก็ถุงมือด้วยนะครับ และทั้งหมดเนี้ยจะอยู่ในราคา 20,000 บาท และอย่างที่ 4 นะครับ นั่นก็คือ OBD Reader นั่นเอง อันนี้ผมแนะนำตัวจาก Smart Safe นะครับ รุ่น ST06 เพราะว่ารถสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีคอมพิวเตอร์หมดแล้วแหละ ก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเสียบตัว OBD Reader เข้าไปในรถนะครับ เพื่ออ่านอาการแล้วก็ดูว่ารถเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ต้องซ่อมจุดไหนบ้าง เราจะได้แก้ปัญหาได้อย่างถูกจุดนะครับ ในราคาเพียง 38,000 บาท ทั้งหมดเนี่ยครับก็คือชุดเครื่องมือและอุปกรณ์ที่เราแนะนำอย่างมากเลย แต่ถ้าเกิดคุณมีงบที่มากกว่าหรือน้อยกว่านี้ สามารถปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Gear Garage เครื่องมือคุณภาพที่คุณวางใจ